ขอโอกาสครับหลวงตาพอดีฟัง ซีดีของหลวงตาครับฟังในเว็บนะครับเรื่องส่งจิตออกนอกอะครับ ก็มีบทสนทนากับญาติโยมแล้วหลวงตาก็บอกว่า ให้ดึงกระชากความรู้สึกกลับมาหรือว่าให้รู้สึกตัวทั่วพร้อม คำถามก็คือว่าแล้วเราจะต้องฝึกยังไงเพื่อให้เรารู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ยได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับหรือว่าจะดึงความรู้สึก กระชากความรู้สึกกลับมานี่คือทำยังไงครับหลวงตา
ได้คุยกับหลวงตาเนี่ยมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมไหม
มีครับ
หลงไปกับความคิดอะไรไหมหลงเหม่อลอยไหม
ตอนนี้ไม่ครับ
อ้าวไม่ก็ถือว่ารู้สึกตัวทั่วพร้อมแล้ว ถ้าเราตอบตัวเองได้ว่าไม่หลงเหม่อลอย
ครับ
ก็แสดงว่ารู้ตัวอยู่
แต่ในเวลาอื่นก็จะมีก็
ถ้ามันไม่ มันหลงเหม่อลอยไปเราก็รู้สึกตัวตอนนั้น ก็แค่นั้นแหละ
ครับ
แต่ถ้าเราตอบตัวเองด้วยว่าตอนนี้ไม่หลงเหม่อลอยตอนนี้ไม่หลงเหม่อลอยก็ไม่จำเป็นต้องรู้สึกตัวขึ้นมาเพราะว่ามันไม่หลงเหม่อลอยมันก็เท่ากับรู้สึกตัวแล้ว
ครับ
แต่ขณะจิตใดเราหลงเหม่อลอยไป เราก็รู้สึกตัวขึ้นมาก็แค่นั้นแหละ
ครับ แต่บางทีมันจะใช้เวลานานพอสมควรที่ไปเหม่อลอยกว่าจะกลับมาก็เลย
ก็ฝึกบ่อยๆฝึกบ่อยๆมันไอ้กิริยาอาการที่เป็นเหม่อลอย
ครับ
ตาลอยใจลอยมันก็จะหมดสิ้นไป
ครับ
มันต้องฝึก
ครับ
จนกระทั่ง กิริยาการเหม่อลอย ตาลอยหมกมุ่นคุ้นคิดอะไรอยู่ภายในไม่รับรู้อะไรเลย มันก็จะหมดสิ้นไป
ครับ
แต่ถ้าเรา มันก็เป็นนิสัยแต่ละคน ไม่เหมือนกัน บางคนก็ไม่ค่อยเหม่อลอยเขาก็ไม่ค่อยหมกมุ่นคุ้นคิดอะไรอยู่ภายใน
ครับ
แต่ถ้าคนไหนเป็นนิสัยเหม่อลอยชอบหมกมุ่นคุ้นคิดข้างในมันก็ต้องรู้สึกตัวเอา มันเป็นขณะขณะจิตนะมันไม่ใช่เป็นตลอดเวลา
อืมครับ
พอเป็นขณะจิตตอนไหนมันเหม่อลอยหรือว่ามันหลงหมกมุ่นคุ้นคิดอยู่ภายในโดยไม่รู้สึกตัวก็รู้สึกตัวขึ้นมาก็แค่นั้นเอง
ครับ แล้วที่หลวงตาบอกว่าฝึกบ่อยๆคือหมายถึงว่าฝึกด้วยกันึ
ฝ กทุกครั้งที่เหม่อลอยหรือหมกมุ่นคุ้นคิดโดยไม่รู้ตัวทุกขณะ ทุกครั้งอย่าปล่อยตามใจตัวเอง แล้วเดี๋ยวมันก็จะหายไปเองไอ้กิริยาการแบบนั้นพฤติกรรมแบบนั้นก็จะหายไปเลย
ครับ
คือฝึกมันจนหายไปเลยไอ้กิริยาที่มันเหม่อลอยหรือหมกมุ่นคุณคิดอยู่ภายในจนไม่รู้สึกตัวเนี่ย คือฝึกมันจนหายไปเลยหายไปจากชีวิตเราเลยไม่มีอีกเลยไม่มีกลับมาอีกเลย แต่ไม่ได้เป็นตลอดเวลานะมันก็เป็นขณะจิตขณะจิต ไม่มีหรอกคนไหนที่เป็นอยู่ตลอดเวลามันก็ขับรถไม่ได้แล้วถ้าเหม่อลอยไม่รู้สึกตัวขับรถชนนู่นชนนี่ตายแล้ว นี่ขับรถมานี่ได้ไหม
มาได้ครับ
เอาขับรถมานี่ได้แสดงว่าไม่เหม่อลอยแล้ว ถ้าเหม่อลอยมันจะขับรถจากกรุงเทพมาถึงนี่ได้หรือ
ครับ
การระยะทางตั้งกี่ร้อยกิโลเนี่ย
ครับ
มันมีงานกระตกถนนไป ขับรถไปให้เขาชนไปชนนู่นชนนี่ตั้งนานแล้ว แค่เหม่อลอยคิดอะไรหมกมุ่นไม่รู้ตัวนะขับรถออกจากบ้านก็เบียดประตูรั้วบ้านแล้ว ไม่ต้องขับรถออกมาหลับเบียดประตูรั้วบ้านแล้วชนนู่นชนนี่ก่อนแล้วกระถางต้นไม้ไม่เหลือแล้ว
ครับ
เหม่อลอยอ่ะ
ครับ
นี่ขับรถจากกรุงเทพมาจนถึงเนี่ยได้โอ้ย ผ่านไปกี่ด่านเนี่ยไม่โดนรถชนตายก็บุญแล้ว อันนี้มันก็คือไม่เหม่อลอยแล้ว
ครับ เพียงแต่ว่ามีความเหมือนว่าเวลาเราเหม่อลอยไปนานๆเราก็เหมือนอยากจะไม่อยากจะเหม่อลอยคือเหมือนกับอยากจะมีสติตลอดเวลา
ก็รู้สึกตัวขึ้นมามันเหม่อลอยก็รู้สึกตัว
ครับ
เหม่อลอยเมื่อไหร่หรือว่าหมกมุ่นเข้าไปจมอยู่ในความคิดจะไม่รู้สึกตัวก็รู้สึกตัวขึ้นมาบ่อยๆจนกระทั่งเดี๋ยวต่อไปมันก็ฝึกด้วยความฝึกอดทน เดี๋ยวกิริยาการแบบนั้นพฤติกรรมแบบนั้นก็จะหมดสิ้นไป หลวงตาเนี่ยโอ้โหเมื่อก่อนเด็กๆเนี่ย เหม่อลอยมากเลย เพราะอะไรมันเป็นนิสัยมันตั้งแต่ติดตัวมาข้ามภพข้ามชาติ คือมันชอบ นอนหรือว่านั่งเนี่ยชอบเอามือประสานสองมือเนี่ยประสานไว้หลังศีรษะเนี่ยแล้วก็มองฟ้ามองนู่นมองนี่ เหม่อลอยคือเป็นคนชอบหากินตามความฝัน คือฝันอยากเป็นมันทุกอย่างในโลกเนี้ยอยากเป็นนักบินอยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่เห็นอะไรก็อยากเป็นไปหมด ในโลกเนี้ย แบบหากินตามความฝัน เรียกว่าคนหากินตามความฝันฝันกลางวัน แล้วก็มือชอบมือประสานไว้หลังศีรษะสองข้างเนี่ยเหม่อลอยคิดอะไรชอบคิดอะไรไปเรื่อยแล้วก็มันมีความสุขกับการคิด ชีวิตมันมีความสุขกับการคิด จนกระทั่งไปเข้ามหาวิทยาลัยก็ยังเป็นอย่างนั้นเลย วันหนึ่ง นั่งกินข้าว ไปสั่งข้าวที่ร้านอาหารกิน นั่งสั่งข้าวที่ร้านอาหารกิน ไปเรียนมหาวิทยาลัยแล้วนะ เราก็นั่งกินข้าวไปแล้วเราก็คิดอะไรเพลิน คิดอะไรเพลินเหม่อลอยนั่งคิดไปแล้วก็เราก็ไปตักกับข้าวมากิน เฮ้ย พอกินไปแล้วนะเคยนึกขึ้นได้เฮ้ย เราสั่งข้าวจานเดียวนี่หว่า เราไม่ได้สั่งกลับเฮ้ยนี่ มันกลับของคนที่นั่งอยู่ตรงข้ามเรานี่ไม่รู้จักกันด้วย ไม่รู้จักกันนั่งอยู่ตรงข้ามกันแต่เขาสั่งกลับมากินกับข้าวแต่เราสั่งข้าวจานเดียว เราสั่งไอ้พวกข้าวราดแกงอะไรเงี้ยจานเดียวก็แต่เขาสั่งกับข้าวกินเราไม่ได้สั่งกับข้าวเราไปตักกับข้าวกินแล้วเราก็คิดไปเรื่อยแล้วเราก็นั่งกินไป เขาก็ดีมากเลยนะไม่ว่า เขาก็ไม่ว่าไม่รู้จักกันนะเราก็ตักกับข้าวเขามากินเฉยเลย พอเรา รู้สึกตัวแค่นั้นแหละโอ้โหเราอายมาก อายขอโทษเลย ขอโทษขอโทษขอโทษผมมัวแต่คิดอะไรเพลินไป ขอโทษขอโทษ ตั้งแต่นั้นน่ะโอ้ฝึกตัวเองอย่างหนักเลย ไม่ให้เหม่อลอยไม่ให้มันหมกมันคุ้นคิดอะไรอยู่ในใจแล้วไม่รู้สึกตัว เหม่อลอยมันรวมทั้งเหม่อลอยออกไปข้างนอก นั่งเหม่อลอยมองอะไรไปแล้วก็เหม่อลอยคิดไปกับมันไม่ได้มองไปข้างนอกแต่มันจมอยู่ในความคิด มันจมอยู่ในความคิดก็กินข้าวอยู่เนี่ยไม่ได้นั่งมองอะไรนะก็นั่งเอาข้าวตักข้าวใส่ปากเนี่ยแต่มันนั่งคิดอะไรอยู่เนาะ มันจมอยู่ในความคิด อยู่ๆไปตัก <laughs> กับข้าวเขามาใส่ของเราเฉยเลยเราเวลาเขาโฆษณาไอ้เรื่องนี้นะมันมีโฆษณานะไอ้หนังแบบ <laughs> มีหนังโฆษณาที่ว่าอะไรโฆษณาอะไรไปตักกับข้าวคนอื่นกินเรานึกขึ้นได้โอ้โหเราขำมากเลยมันเป็นจริงๆนะเนี่ย <laughs> ที่มันไปอยู่ๆไปกินไปเอาของคนอื่นเขามากินเฉยเลยนึกว่าของตัวเอง เนี่ย เฮ้ยเราตั้งแต่นั้นเนี่ยอาย เราได้ฝึกอย่างหนัก ฝึกตัวเองอย่างหนักเลยไม่ให้มันเหม่อลอยไม่ให้มันจมอยู่ในความคิด ฝึกไปฝึกมาก็ ไม่รู้มันหายตั้งแต่จากชีวิตเราไม่เป็นอีกเลย ไอ้ที่มันหมกมุ่นคุ้นคิดอะไรอยู่ภายใน โดยไม่รู้สึกตัวแล้วก็เหม่อลอยตาลอยใจลอยเหม่อลอย ไอ้หากินอะไรนะฝันกลางวันเลย มันหายไปชีวิตเลยเหลือแต่ความจริง ชีวิตเหลือแต่ความจริง ไม่มีหากินฝันอะไร มันหมดแล้วไม่มี ไอ้ที่เหม่อลอยแบบนั้นหมกมุ่นคุ้นคิดอะไรไม่มี มีแต่ความจริงอยู่กับความจริงเจ็บก็คือเจ็บจริงหนาวก็คือหนาวจริงตอนเนี้ยหนาวก็หนาวจริงอากาศมัน10 กว่าองศาเนี่ยหนาวก็หนาวจริงร้อนก็ร้อนจริง ก็คือมีแต่ความจริง อยู่กับความจริง ฝึกเอาต้องฝึกนะต้องฝึก
แล้วที่เราใช้หลักจิตอย่างเช่นพุทโธหรือว่าแม้กระทั่งการเคลื่อนไหวอะไรพวกนี้ก็จะช่วยไปได้เหมือนกันใช่ไหมครับหลวงตา
ก็แล้วแต่นิสัยคน แล้วแต่นิสัยคน แต่หลวงตาใช้แค่รู้สึกตัว หลงแล้วรู้สึกตัวหลงแล้วรู้สึกตัวไม่ได้ใช้คำบริกรรมอะไรไม่ได้ใช้ตัวช่วยอะไรเลย หลงแล้วรู้สึกตัวหลงเมื่อไหร่รู้สึกตัวหลงเมื่อไหร่รู้สึกตัวหลวงตาเป็นคนนี้ คือตรงไปตรงมาเลยคือมันหลงก็รู้สึกตัวไม่ได้ใช้ตัวช่วยไม่ได้ใช้บริกรรมไม่ใช่อะไร ที่หลงตอนไหนก็รู้สึกตัวเอา พอมันเหม่อลอยหรือว่าหมกมุ่นคุณคิดโดยไม่รู้ตัวมันรู้สึกตัวก็ รู้สึกตัวเลย ไม่ได้ใช้ตัวช่วย หลงอีกรู้สึกตัวอีกหลงอีกรู้สึกตัวอีกหลงอีกรู้สึกตัวอีก จนกระทั่งรู้สึกตัวเก่งมากเลย แต่บางคนก็ทำไม่ได้เราสอนแล้วก็ทำไม่ได้ทำอย่างเราไม่ได้เราก็ ให้ใช้พุทโธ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 บางคนก็รู้ลมหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออก ก็แล้วแต่คนนะ มันไม่มีรูปแบบตายตัว เพราะบางคนนี่บอกให้ หลวงตาบอกให้หลงแล้วรู้สึกตัวเขาทำไม่ได้ เขาก็หลงตลอด เนี่ยก็หลวงตาอย่างนี้ก็ให้มีเครื่องล่อไว้อัน เพราะบางคนหลงตลอดเลยหลงตลอด หลง นั่นน่ะ หลงแต่ เวลาบอกเขาก็ไม่รู้ตัวนะ คือบอกว่าคุณไม่รู้ตัวแต่เขาเถียงว่าเขารู้ตัว ไอ้ที่เป็นเช่นนี้ที่เขาไม่รู้ตัวฝึกไม่ได้ก็เพราะว่า เขาไม่รู้ตัวว่าพฤติกรรมหรือกริยาอย่างนั้นน่ะคือเขาหลง แต่ตัวเจ้าตัวบอกว่าไม่หลงมันก็เลยเถียงก็อยู่ในใจพอเราบอกให้รู้สึกตัวเขาก็เลยไม่รู้สึกตัวเขาก็เลยไม่ทำความรู้สึกตัวเขาก็เลยไม่รู้สึกตัวขึ้นมาเพราะเขาบอกว่าเขาไม่หลง เขารู้อยู่ว่าเขากำลังคิดอะไร แต่ไอ้ที่เขารู้ว่าอยู่ว่าเขาคิดอะไรเนี่ยเขาจมอยู่ในความคิดหมกเขาจนเขาไม่รู้สึกตัว จนหลายคนหลวงตาก็ให้เนี่ยพวกกัลยาณมิตรเนี่ยแอบเอาโทรศัพท์มือถือซูมเขาเข้ามาใกล้ๆอย่าให้เขารู้ตัว คือเพราะว่าเขาเถียงอยู่ตลอดว่าเขารู้สึกตัวเขาคิดอะไรเขาจะไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรแต่เราบอกว่าเขาคิดแล้วไม่รู้สึกตัว ตอนนี้เมื่อเขาเถียงบ่อยๆก็เลยให้พวกลูกศิษย์เนี่ยแอบเอาโทรศัพท์มือถือซูมสีหน้าแววตาเขาว่าคนที่รู้สึกตัวคิดเลยรู้สึกตัวเป็นอย่างนี้นะแต่ละคนเนี่ย พอรูปมันออกมาเนี่ยมันฟ้อง ไง หน้าตาดูไม่ได้เลย อะไรนั่งอยู่ในท่ามกลางธรรมชาติอะบางทีอะ แล้วนั่งอยู่คนเดียวนะ นั่งอยู่ในท่ามกลางธรรมชาติสายลมแสงแดดเนี่ย แต่หน้าเนี่ยบอกบุญไม่รับเลย เวลาเนี่ย เอารูปไปให้ดูเนี่ยคิดโดยรู้สึกตัวนะเป็นอย่างนี้หน้าตาเนี่ยนะแล้วก็บอกว่าขออนุญาต แชร์รูปนี้ไปสู่สาธารณชนให้ดูหน่อยเนี่ยคิดโดยรู้สึกตัวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่ละคนนะ ไม่ได้กล้าให้เอาออกไปเมื่อไหร่อะ คือหน้ามันแบบบอกบุญไม่รับเลยมู่ฮู้แบบเนี้ย บอกบุญไม่รับเลยคือมันจะเอาอะไรเป็นอะไรให้ได้หน้านี่เครียดมากเลย เนี่ย ไอ้กล้องถ่ายรูปเนี่ยมีประโยชน์มากในตรงนี้ คือแอบซูมก็ใกล้ๆยิ่งซูมได้กำลังซูมเยอะๆแอบไกลๆด้วยเจ้าตัวรู้ตัวดีมากเลยถ่ายเพราะอะไร แววตาเนี่ยมันเป็นหน้าต่างของหัวใจใช่ไหมเราได้ยินบ่อยว่าแววตาเป็นหน้าต่างของใจ ดูแววตาก็รู้ไม่ต้องดูอะไรหรอก ดูแววตาก็รู้ ว่าใจเป็นยังไงในใจยังไงไม่ต้องเป็นคนที่มีวาระจิตเลยรู้วาระจิตเลยดูแววตาก็รู้แล้วหน้าตาของหัวใจมันซ่อนไม่ได้แล้ว ว่าเศร้าหมองหรือเปล่าทุกข์หรือเปล่าเครียดหรือเปล่าจมหรือเปล่าจมอยู่ในหรือเปล่าแววตามันฟ้อง แววตามันฟ้องใช่ไหม แววตามันฟ้องเนาะ คนจมอยู่ในความรัก จมอยู่ในอารมณ์จมอยู่ในความโศกเศร้าจมอยู่ในวิตกกังวลแววตามันฟ้อง แววตามันฟ้อง
ครับขอบคุณหลวงตาครับ
ถ้าเราไม่รู้ตัวนะว่าเรารู้สึกคิดโดยรู้สึกตัวหรือไม่รู้สึกตัวนะวันหลังเราบอกให้เพื่อนช่วยถ่ายรูปเราโค้ดแววตาเราเยอะๆ
แต่หลังจากที่ได้ฟังธรรมะหลวงตามามากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ได้รับคำแนะนำก็คิดว่าเวลาที่รู้สึกตัวจะเร็วขึ้นเรื่อยๆอะครับที่
แต่เราดูท่านแล้วท่านเป็นคนไม่ค่อยเหม่อลอยและไม่ค่อยจมอยู่ในความคิดเท่าไหร่หรอกดูท่านไม่ได้มาก ไม่มากนะท่านเนี่ยไม่มากนิดหน่อย เพียงแค่ฝึกอีกนิดหน่อย ก็สามารถที่จะ ไม่จมไอ้พวกเหม่อลอย หรือหลงจมอยู่ในความคิดโดยไม่รู้ตัวของท่านก็จะหายขาดไปจากชีวิตเลยไม่มีอีกเลย ของท่านเป็นไม่มากแต่โยมเนี่ยเป็นเยอะ โยมเนี่ยเป็นเยอะ โยมเป็นรู้สึกตัวนะ อย่างนี้เรียกว่าเป็นรู้สึกตัว นี่ขนาดเคยบวช ครูเจ้าก็วัดที่เป็นของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงตาหลวงปู่ล่าเขมพระโตนั้นที่หลวงตาเคารพนับถือมากเลยเคยไปหาท่าน แต่ในที่นี้บวชไม่ทันนะบวชรุ่นหลังแล้วเป็นหลวงปู่ท่านมรณภาพไปนานแล้ว แล้วก็เคยไปหาหลวงปู่ว่านด้วยเนี่ย แต่นี้ยังไม่มาเราเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้ว มาแต่เมื่อวานไม่รู้สึกตัวนะเนี่ยอยู่จมอยู่ในความคิด
อาจจะเป็นช่วงๆครับ
นี่อย่างนี้จมเรียกว่าจมอยู่ในความคิด เหม่อลอยอารมณ์จมอยู่ภายใน ไม่รู้สึกตัวเนี่ยอย่างเงี้ยต้อง อย่างนี้ต้องใช้เวลา มันใช้เวลา เพราะมันจม <coughs> มันแทบไม่ รู้สึกตัวเป็นปกตินี่เป็นยังไงยังแทบจะไม่ค่อยเจอเลย เพราะมันจมอยู่ในโลกของความคิด และอารมณ์ตลอด มันก็เลยยากตรงที่ว่ามันยังไม่เคยเจอที่รู้สึกตัวจริงๆ เดี๋ยว เป็นคนที่จมอยู่ในความคิด รู้สึก เหมือนกับชีวิตจริงนี่ยังไม่เคยเจอความรู้สึกตัวเลย ความรู้สึกตัวที่เป็นปกติที่แท้จริง ไอ้ตัวหุ้มเนี่ย มันหนา หุ้มจิตเดิมแท้มันหนา มันหุ้มมาข้ามภพข้ามชาตินะเคยปฏิบัติมาก่อนนะ ข้ามภพข้ามชาติมันเนี่ยเคยปฏิบัติธรรมมาแต่ปฏิบัติผิดไม่ได้แก้ไข เนี่ยในชาติเนี้ย หลายคนหลวงตาแก้ให้เขาก็ไม่ยอมแก้นะแล้วเนี่ยพอเกิดไปเขาก็เกิดไปเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานที่มีอะไรหุ้มแบบมันก็เออเงี้ยพอเกิดมาเป็นคนก็เป็นอย่างนี้อีกมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยหลายภพหลายชาติถ้าไม่เจอครูบาอาจารย์ไม่เจอพุทธเจ้าอีกอนันตการก็จะไม่เจอใครที่จะช่วยได้หรอก เพราะว่ามันก็ขนาดเจอเราอย่างเนี้ยเราก็ยังช่วยไม่ได้เลยเพราะว่า เขา ไปยึดถือไว้ตัวเดียวว่าง สร้างข้องว่างไว้ในใจตนเป็นแบบบิ้วอารมณ์ ความว่างสร้างความว่างไว้ในใจตน แล้วก็สุดท้ายมันสร้างความว่างซะจนแบบว่า เขาไม่รับรู้โลกภายนอก เวลาหลวงตาว่ามากๆเขาก็ตวาดใส่หลวงตาว่าไอ้นี่มันเป็นวิมานใจ ชีวิตเขาอยู่ได้ก็เพราะวิมานใจคือห้องว่างในใจตนเนี่ย เวลาเขามีเรื่องอะไรไม่สบายใจเขาก็หลบเข้าไปในห้องว่าง มีเรื่องอะไรไม่สบายใจก็หลบเข้าไปในห้องว่าง หลวงตาบอกว่ามันไม่ถูกทำแบบเนี้ย เดี๋ยวมันจะค่อยๆเลื่อนไหลกลายไปเป็นออทิสติกดาวน์ซินโดรม เขาก็ ไม่เชื่อ หรือเชื่อแต่มันก็ เป็นความเคยตัวเคยใจคุ้นเคยพอมีเรื่องอะไรไม่สบายใจแทนที่เขาจะ เรียนรู้ความจริง อยู่กับมันให้ได้โดยที่ไม่ยึดถือมัน แต่เขาเลือกวิธีที่จะหลบมัน เข้าไปอยู่ในห้องวิมานใจของตัวเองที่ตัวเองสร้างไว้ บางคนสร้างไปมากๆเขาจนสร้างเก่งคือ เมื่อไม่ชอบไม่พอใจอะไรก็ทุกอย่างเนี่ยมันหายไปหมดเลยจากใจตนเหลือแต่ความว่างกลายเป็นตัวเองอ่ะนั่งอยู่คนเดียว ในสถานที่นั้นแม้แต่ที่ทำงานก็ยังหายไปได้เลย ในที่ทำงานเนี่ยหายไปหมดเลยคนทุกคนในที่ทำงานเนี่ย ที่มันหายไปหมดเลยเหลือเขาคนเดียวนั่งอยู่ในจักรวาลนั่งอยู่ในโลก ไม่รับรู้ถึงใครเลย แล้วเขาก็บอกว่า น่าสงสารคนในโลกนี้มีความทุกข์เหลือเกินเขาคนเดียวมีความสุข เราโอ้โหตกใจเลยเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้นะ ว่าจริงเนี่ยเขากลับไปบ้านนะ แล้วเขาก็ มีความทุกข์อ่ะมีความทุกข์กับครอบครัว เขาก็ทำให้ครอบครัวหายไปหมดเลยบ้านช่องหายไปหมด แล้วก็เขาอยู่คนเดียวในโลกว่าง แล้วเขาก็อยู่เป็นอย่างเงี้ยอยู่ในสังคมก็เดินไปในสังคมไปไหนก็ ในที่นั้นหายไปหมดเลยสถานที่นั้นคนในที่นั้นหายหมดเขาเหลือแต่ตัวเขา แล้วเราเลยถามว่าเอ๊ะเจ้าทำงานได้เหรอเนี่ยได้ อุ้ยจะทำงานนี้ไม่โดนดุไม่โดนเจ้านายว่าประจำเหรอประจำ โดนว่าประจำ แล้วไม่มีปัญหาเหรอไม่มีปัญหา แล้วว่าเอ้ยโดนดุโดนแล้วทำงานผิดผิดพลาดไม่ทำงานผิดผิดพลาดเหรอผิดประจำ เฮ้ยอะไรวะมาถามอะไรเป็นหมดเว้ย เราแล้วไม่โดนเจ้านายดุแล้วดุประจำเจ้านายชอบดุชอบว่า อ้าวแล้วเจ้านายดุว่าไม่มีปัญหาเหรอไม่มีปัญหาพอเจ้านายเดินมาเจ้านายหายไปเลย อ้าวทำได้ยังไงวะไม่ได้ยินเสียงไม่เจ้านายนะ แล้วบอกว่าเจ้านายด่าเจ้านายว่าแล้วได้ยินเสียงไหมไม่ได้ยินเลย ดับความได้ยินเสียงไปเลย แล้วพอเจ้านายเดินเลยไปค่อยมีเจ้านายโผล่มา ในความรู้สึกโผล่มาในความรู้สึกเฮ้ยมันทำได้ยังไงไม่รู้เนี่ยงงมากเลยเก่งกว่าเราอีกนะเรายังทำไม่ได้เลยแบบนี้ คือมันดับจิตได้เว้ย แต่อย่างเนี้ยมันค่อยๆฝึกแบบเนี้ยแต่โทษมันร้ายแรงนะมันไม่ได้เป็นแค่ภพชาติเดียวภพชาติต่อๆไปมันจะค่อยๆเป็นออทิสติกดาวน์ซินโดรม ไอ้ตัวหุ้มเนี่ยมันจะหนาขึ้นเรื่อยๆแล้วสุดท้ายต้องเป็นออทิสติกดาวน์ซินโดรมคืออยู่ในหุ้มเนี่ย เพราะอะไรมันเคยเราพวกเด็กออทิสติกมาหาเราบางทีพ่อแม่ก็พามา เราก็เห็นไอ้ตัวหุ้มมันหนามากเลย เราเลย ตอนที่เราพูดธรรมะกับแม่พูดไปพูดมาไงแล้ว มันเกิดไป get คำอะไรมันหัวเราะมาไอ้ที่หุ้มมันแตก แล้วก็ ไอ้จิตมันก็สว่างปั๊บมันเหมือนไฟช็อตเลยเฮ้ยเราว่าเฮ้ย ไอ้ที่หุ้มมันแตกได้เว้ย เราก็ดีใจเฮ้ยแต่มันแตกแป๊บเดียวแล้วมันกลับไปหุ้มอีกสร้างอันใหม่มาหุ้ม เราเลยเฮ้ย รู้วิธีที่จะรักษาเด็กออทิสติกหรือไม่ เราก็ ยิงเลยพอไอ้ จิตมันเนี่ยมีไอ้ตัวหุ้มมาหุ้ม ยิงไอ้ที่หุ้มมันให้มันแตก พอยิงแตกปุ๊บ โอ้โหมันหุ้มเร็วอัตโนมัติเร็วกว่าที่เรายิงอีก เรายิ่งยิงแล้วยิงมันก็ยิ่งหุ้มยิ่งยิงยิ่งหุ้มยิ่งยิงยิ่งหุ้ม โอ้โหตายยิงตั้งนานเหนื่อยมากเลยสุดท้ายสู้ไม่ไหว เพราะว่า แล้วเวลาเราถามมันจริงๆอ่ะพอคนที่คอยไอ้คนที่มันพอรู้เรื่องที่เราช่วยได้ เราก็พยายามจะช่วยแบบเนี้ย เราถามว่าทำไมหุ้มสร้างมาหุ้มทำไมวะ ไอ้ห้องว่างเนี่ย สร้างมาหุ้มทำไมเขาบอกว่า ไม่รู้หรอกว่าเนี่ยอาจารย์ไม่รู้หรอกว่าไอ้เนี่ยมันคือวิมานใจเขามีชีวิตรอดอยู่ได้ในทุกวันเนี่ยก็เพราะไอ้วิมานใจนี่แน่ถ้ามันขาดสิ่งนี้ไปชีวิตเขาเนี่ยอยู่ไม่ได้เลย คือมันขาดสิ่งนี้ไม่ได้เลย สุดท้ายเขาอยู่ในนั้นแล้วไม่ออกมาเลย ตอนแรกๆก็ยังออกมาแล้วเข้าไปออกมาแล้วเข้าไปออกมาแล้วเข้าไปอย่างนี้มันยังไม่เป็นออทิสติกดาวน์ซินโดรม พอตอนหลังเนี่ยพอเขา ไม่กล้าที่จะออกมาเจอผู้คน เพราะว่าเวลาออกมาออกจากห้องว่างมาในใจตนมาเจอผู้คนมันสั่น มือนี่มันจะสั่น มือไม้สั่น ประหม่าสั่นไปหมดเลยไม่รู้จะเอามือไม้ไว้ที่ไหน ไม่รู้จะเอามือใส่กระเป๋าหรือว่าจะกอดอกหรือจะอะไรมันเกะกะไปหมดเลยสั่นประหม่าหมดเลยสุดท้ายเข้าอยู่ในห้องนั้นแล้วไม่ออกมาอีกเลย ถ้าอย่างเงี้ยก็โอกาสเป็นออทิสติกดาวน์ซินโดรมในภพชาติต่อๆไปมีมาก ต้องแก้ ต้องแก้